สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเว็บไหนถอนได้ผมจะมาอัปเดตการถอนให้แบบนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บหาเหรียญตอนนะครับ ก็รับ faucet เข้า Express Crypto นะครับ ก็รับสูงสุดอยู่ที่รับอยู่ที่เจ็ด เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยหนึ่ง satoshi นะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ ก็เสร็จปุ๊บก็จะเป็นใช้เป็นกระเป๋า Express Crypto นะครับ ก็เอาลิงก์กระเป๋าตรงนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เอาลิงก์กระเป๋าของเพื่อนๆไปใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็กด Copy ไปแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ แล้วก็เช็คถูกปุ๊บ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยครับ ก็ตรงนี้เขาจะมี captcha ให้เราแก้นะครับ ก่อนเข้าสู่ระบบ ดับเบิลยู เอ ก็นี้ B U P แล้วก็นี้ แล้วก็แก้ captcha ตรงนี้ถ้ามันยาวไปเพื่อนๆก็กดรีไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาเป็นอันนี้มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ J U M P แล้วก็วรรค O V E R นะครับ เสร็จปุ๊บก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดตรวจสอบ captcha นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ โอเค พอเข้ามาลิงก์หน้านี้นะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตรงสีเทาๆไปที่ลิงก์สปอนเซอร์ตรงนี้นะครับ โอเค ก็รอหน้าเว็บขอโหลดสักครู่หนึ่งก็จะมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็กดคลิกเพื่อดำเนินการต่อก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นบ้างนะครับ ก็ขึ้นพอสมควรเลยก็เหมือนเรา short link เลยครับ ก็เสร็จปุ๊บเราก็กด reCAPTCHA ตรงนี้ไม่ได้แล้วก็มาใหม่นะครับ แล้วกดออกแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ เป็นโฆษณาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่นะครับ พอกดถูกปุ๊บแล้วก็คลิกเพื่อดำเนินการต่อเลยนะครับ โอเคเราก็รอเว็บสักครู่หนึ่งนะครับ ก็รอเวลาตรงนี้อีกประมาณสิบวินาทีนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเวลาครบเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เวลาก็ครบแล้วนะครับ เราก็กดรับลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอเรากดรับลิงก์ปุ๊บ ก็จะมีเด้งโฆษณาขึ้นแล้วกดออกนะครับ แล้วก็กดเข้ามารับตรงนี้ใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้ว เขาก็บอกว่าเรียกร้องอีกครั้งต้องรออีกหนึ่งนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ ก็บอกเรียกร้องอีกครั้งรออีกหนึ่งนาทีก็ ย้อนกลับมามาดูตรงนี้แล้วก็ refresh หน้าตรงนี้ทีนึงนะครับ ก็ถ้าทำในมือถือก็ระบบจะเหมือนในคอมเลยนะครับ ในกระเป๋า Express Crypto นะครับ ก็เรามาดูตรงที่ นี่นะครับ เหรียญตอนก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็ได้มาที่ เจ็ดแสน นะครับ เจ็ดแสน ก็กว่านะครับ ก็ประมาณนี้ก็เข้าปกตินะครับ ก็ รออีกหนึ่งนาทีก็มาทำใหม่ ถ้าครบหนึ่งนาทีแล้วกด refresh ข้างหน้า อันนี้ไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสี่สิบเอ็ด satoshi นะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ ก็ลิงก์กระเป๋าเดิมเรานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ก็พอกดเข้าสู่ระบบก็จะมีให้ captcha ให้เราแก้ตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็กดแก้นะครับ B L A แล้วก็อันนี้ แล้วก็เป็น captcha อันนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยว่า T A K นะครับ E N แล้วก็วรรค A D A B A C K นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็กดตรวจสอบ captcha ไปอีกทีนึงนะครับ โอเค พอเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็กดไปลิงก์สปอนเซอร์ได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็เราก็กดคลิกตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิกไปเลยก็โฆษณาจะอาจจะเยอะนิดหน่อยนะครับ แต่เหรียญก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็มาแก้ captcha ตรงนี้นะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นเหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้ไม่มีโฆษณานะครับ แล้วกดคลิกเพื่อดำเนินการต่อก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้น ก็รอเวลาอีกห้าวินาทีนะครับ สิบวินาทีนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง ก็ไม่นานนะครับ สิบวินาทีเสร็จปุ๊บเราก็กด รับลิงก์ได้เลยนะครับ พอเรากดรับลิงก์เสร็จปุ๊บ ก็รอหน้าตรงนี้เขาโหลดสักครู่หนึ่ง โอเค พอเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสี่สิบเอ็ด satoshi ส่งไปยังบัญชี Express Crypto ของคุณแล้วนะครับ ก็เราก็เข้ามาดูที่ Express Crypto เราก็ refresh ไปหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ เป็นหนึ่งแสน ห้าหมื่นหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง TRX Satoshi Satoshi TRX นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะครับ ก็จะน่าจะมีเป็นพวก Express Crypto แล้วก็ไอ้เป็นไอ้นี่นะครับ TRX แล้วก็อะไรเดี๋ยวผมจะลองทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆสนใจเหรียญไหนเพื่อนๆก็กดเคลมหรือเพื่อนๆจะกดเคลมทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เคลมไว้ให้สักสาม สองสามเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ